สวัสดีค่ะ พบกับเจ๊โอนะคะ กับ YouTube Channel laasทำง่าย by เจ๊โอ ค่ะ เราจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังนะคะ ค่ะ วันนี้ก็เป็นคลิปที่ขอปรับปรุงแก้ไขเพิ่มเติมนิดนึงนะคะ และคลิปนี้ก็จะได้เป็นแนวทางให้กับทุกๆคนนะคะ ในการทำงบแสดงการเปลี่ยนแปลงสินทรัพย์สุทธิส่วนทุนนะคะ ประจำปี 2565 นะคะ ทีนี้นะคะ คลิปนี้บอกเลยว่าเคลียร์คัดชัดเจนแล้วนะคะ คลายข้อสงสัยของหลายๆคนเลยค่ะ ทีนี้นะคะหลังจากที่เราทำงบแสดงการเปลี่ยนแปลงสินทรัพย์สุทธิส่วนทุนเนี่ยด้วยระบบมือนะคะทำจากไฟล์ Excel เสร็จแล้ว เราก็ได้กดบันทึกเรียบร้อยแล้วนะคะ รูปร่างหน้าตาก็เป็นแบบนี้นะคะ ขอสรุปนิดนึงเนาะยอดตรงนี้นะคะของช่องเงินสะสมนะคะ ก็จะไปออกยอดในงบแสดงฐานะการเงินนะคะ ส่วนตรงนี้ของเงินทุนสำรองเงินสะสม ก็จะไปออกยอดแสดงในงบแสดงฐานะการเงินเหมือนกันนะคะและก็แถมอีกนิดค่ะ นี่ค่ะ ยอดตรงนี้นะคะของช่องรวมรายได้สูงต่ำกว่าค่าใช้จ่ายสะสมตรงนี้ ก็จะไปออกยอดแสดงในงบแสดงผลการดำเนินงานทางการเงินค่ะ เคลียร์คัดชัดเจนแล้วเนาะฉะนั้นพอเราทำเสร็จแล้วเราไปดึงไฟล์ Excel ตรงนี้นะคะ เข้าในระบบบัญชี e-laas กันเลยค่ะดึงเข้าไปนะคะ ดึงเข้าไปใหม่นะคะ ไปที่รายงานงบการเงินค่ะ รายงานประจำปีนะคะ งบการเงินรวมค่ะ ไปที่งบแสดงการเปลี่ยนแปลงสินทรัพย์สุทธิส่วนทุนค่ะ นี่ ตอนนี้ก็เรากำลังทำปี 2565 นะคะ กดปุ่มบันทึกงบเลยค่ะ นะคะเราดึงเข้าไปใหม่นะคะ เราก็กดเลือกไฟล์ค่ะ ไฟล์ที่ เจ๊โอ แสดงไว้นะคะ ไฟล์นี้ค่ะ ใครบันทึกไว้ไฟล์ไหนก็ไปเลือกไฟล์ที่ตัวเองบันทึกไว้นะคะ กด Open กดนำเข้าข้อมูลค่ะ เห็นไหมคะ พอเลือกไฟล์อันนี้นึง พอเลือกไฟล์แล้วชื่อไฟล์ที่เราเซฟไว้มันก็จะขึ้นมานะคะ กดนำเข้าข้อมูลค่ะ นำข้อมูลแล้ว กดตกลง อันนี้เราดึงเข้าไปใหม่ กดดึงข้อมูลใหม่อีกครั้งด้วยนะคะ ทุกคนค่ะ กดดึงข้อมูลใหม่อีกครั้งค่ะ ตรงปุ่มนี้ค่ะ คลิกด้วยค่ะ ค่ะ ทีนี้เราต้องกรอกยอดเงินตรงนี้เองนะคะ กรอกยอดเงินตัวนี้เองใครมีอันนี้ของหน่วยงานแม่นะงบทั่วไปหน่วยงานแม่ใครมีของลูกก็กรอกเข้าไปด้วยนะคะของ JO ไม่มีหน่วยงานภายใต้สังกัดนะคะเป็นสาวโสดค่ะไม่มีลูกค่ะฉะนั้นก็จะกรอกแต่ตรงของงบทั่วไปนะคะ อ่ะทีนี้เรามาดูตรงระบบมือ Excel กันก่อนนะคะเราก็จะเอาตรงยอดที่ JO ทำไฮไลท์สีส้มเนี่ยนะคะ เอาไปกรอกใส่ ในระบบบัญชี ELAAD ค่ะนะคะ ของ เงินสะสมนะคะการเปลี่ยนแปลงที่ทำให้ทุนเพิ่มหรือลดนะคะยอด 25,000 กว่าบาทเลยเนี่ยนะคะ JO ก็จะเอามาใส่ค่ะ อันนี้ไม่มีใส่ศูนย์นะคะ นี่ค่ะ ของเงินสะสมนะคะ JO ก็ใส่ นะคะ ดูจากที่เราทำระบบมือ Excel นะคะ ต่อไปค่ะ ยอดนี้ค่ะยอดรายได้สูงต่ำกว่าค่าใช้จ่ายสำหรับงวดนะคะเอายอดนี้ ไปใส่นะคะใน ระบบบัญชี ELAAD นะคะตรงนี้แก้ได้ นะคะ 6050438.34 นะคะ ตรวจทานยอดตัวเลขนะคะต่อไปค่ะเงินทุนสำรองเงินสะสมค่ะ เจ๊โอก็ต้องเอายอดนี้ไปนะคะเอาไปกรอกนะคะ นี่ค่ะ 1067724.42 นะคะตรวจทานยอดเงินของเรานะคะ ให้มันตรงกับในไฟล์ Excel ที่เราทำระบบมือไว้นะคะ ตรวจทานแล้ว ถูกต้อง ครบถ้วนนะคะ ถูกต้องครบถ้วนทั้งของตารางตรงงบทั่วไปใครมีลูกก็ใส่ของลูกให้ครบนะคะ ถ้าครบแล้วกดบันทึกค่ะ นี่ระบบก็บอกบันทึกข้อมูลเรียบร้อยแล้วกดตกลงค่ะ ทีนี้มันกลับมาสู่หน้าหลักนะคะปีงบประมาณ65ใช่ไหมกดค้นหาเลยค่ะ นี่ค่ะ ดึงเข้าระบบ Excel จาก Excel นะคะดึงเข้าระบบของ ELAAD แล้วนะคะ นี่ค่ะ ยอดเงินก็ตรงนี้เลยค่ะ ที่ JO เอามา กรอกไว้สักครู่นะคะก็จะตรงกับใน Excel ระบบมือของเราเลยนะคะ นี่ค่ะ นี่ ตรงกันหมดเลยนะคะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะฉะนั้นยอดเงินสะสมตรงนี้เอาออกจะกระทบไปที่งบแสดงฐานะการเงินค่ะ แล้วก็ งบแสดงฐานะการเงินเหมือนกันนะคะตรงเงินทุนสำรองเงินสะสมค่ะ กลับมาที่หน้า laas นะคะ พอกรอกเสร็จแล้วปุ๊บทีนี้เราลองมาดูซิ นะคะ ไปดูที่ งบแสดงฐานะการเงินค่ะ ดูซิว่าเงินสะสมกับเงินทุนสำรองเงินสะสมยอดเราตรงกันหรือเปล่านะคะ นี่ปีงบประมาณ65ค่ะ กดค้นหาค่ะ นี่ค่ะ นะคะ อันนี้สินทรัพย์ ต่อไปดูหน้า2นะคะ ไปดูส่วนของทุนค่ะ นี่ค่ะ ตรงกับที่เราทำในไฟล์ Excel เลยนะคะ เห็นไหมคะ ซึ่งเอามากรอกแล้วเนี่ย ยอดเงินสะสมกับเงินทุนสำรองเงินสะสม ก็ทำให้ สินทรัพย์เท่ากับหนี้สินบวกด้วยทุนค่ะ ตรงตามสมการบัญชีเป๊ะเลยนะคะ ต่อไปค่ะ เรามาเช็คดูตรงนี้นิดนึงนะคะ มาตรงรายงานงบการเงินค่ะ งบการเงินรวมนะคะ นี่ มาดูงบแสดงผลการดำเนินงานทางการเงินค่ะ ปีงบประมาณ 65 กดค้นหาค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ งบแสดงผลการดำเนินงานก็คือแสดง เกี่ยวกับรายได้กับค่าใช้จ่ายนะคะ นี่ค่ะ รายได้สูงต่ำกว่าค่าใช้จ่ายสุทธิค่ะ ยอด 7118162.76 ก็จะตรงกับที่เราทำ ระบบมือไว้เลยนะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้นะคะที่ JO ทำไฮไลท์สีเหลืองไว้ค่ะ เห็นไหมคะ 711 7118162.76 เห็นไหมคะ มาออกใน ELAAD ตรงกันเลยค่ะ 7118162.76 นะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นไงคะ laas ทำง่าย by JO ค่ะ เคลียร์คัดชัดเจนแล้วนะคะสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ มีอะไรก็ติ ชมกันได้นะคะ เราพร้อมที่จะแก้ไขปรับปรุงและพัฒนาไปด้วยกันค่ะ เราจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังค่ะ